โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณราชพฤกษ์ค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะโมมาเจอร้านขายอาหารที่อยู่บนรถสามล้อบรรทุกนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นร้านข้าวมันไก่ค่ะ นั่นก็คือร้านมิดไนท์ไก่ตอนค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ รถสวยมากเลยอ่ะ
ชิ้นละ10 บาท
มิดไนท์
พื้นก็จะเป็นน้ำท่วม
ไก่ตอนข้าวมันไก่นะคะ
แล้วก็ถ้าลงทุนเหลือ
สวัสดีแม่ค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แก้วค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่บ้างคะ
30 40 50
ค่ะ
30 40 50 นะคะโอ้โหเมื่อสักครู่แอบเห็นหม้อหุงข้าว
ก็เลยพ่อก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนดีกว่า เรามาขายเป็นเค้กที่ขายลาบขายก้อย
ข้าวเบ้อเร่อเลยนะคะนี่ที่ใส่หม้อ
ใช่
นี่ให้ผักชีกันอย่างนี้เลยนะ เป็นกองๆอย่างนี้เลยนะคะ
นี้มอง
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยที่แบบว่าร้านให้ผักชีกันเยอะแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่า น้ำตาลขึ้น
อ่า
น้ำตาลลดลงค่ะตอนนี้คุณหมอก็เลยได้นัดวันผ่าแล้ว ค่ะ
คือเป็นแบบใส่ห่อนะคะ
ร้านยำเล็กๆให้แม่ข้างหน้าแล้วก็อยากจะซ่อมครัวที่ร้านค่ะเพราะว่าครัวด้านหลังอะค่ะตรงหลังคา
มีน้ำซุปให้ด้วย
เวลาฝนตก
ร้านนี้ขายทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
5 โมงถึง4 ทุ่มค่ะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะคะ มาที่ร้านนี้ได้เลย เชิญค่ะลูกค้าค่ะ
แล้วก็มีตอนเช้าด้วยนะคะ
มีตอนเช้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะที่เดียวกันค่ะ
รอบเช้ากี่โมงจ๊ะ
อยากได้สัก
7 โมงถึง9 โมงค่ะ
30,000
7 โมงเช้าถึง9 โมงเช้านะคะ รอบเช้าก็มีที่เดิมเลยนะคะ
แล้วก็ร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งอยู่อีกสองร้าน
ค่ะ
มีตอนเย็นค่ะหน้าวัดอรัญญิกค่ะ
ค่ะ
ค่ะเวลาเดียวกันกับตอนเย็นใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก่อนถึงเซ็นทรัล
อืม
ใช่ค่ะอยู่ข้างทาง
ค่ะ ใครใกล้ที่ไหนตามไปที่นั่นเลยนะคะ เป็นแฟรนไชส์เหรอคะ หรือครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนะคะ
เอาอะไรคะ
เอาข้าวมันไก่ต้ม เอาเนื้อน่องสองห่อ
ลูกค้ามานะจ๊ะ
น้อง ที่ข้างหลังค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อน่องนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นน่อง อันนี้เป็นอก
จะ เลือกได้ใช่ไหมคะแม่ว่าอยากกินอะไร
จ้า
นี่ดูเขาให้ผักชีนี่เพื่อนๆโอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ
ไป สั่งอะไรอีก
แม่ร้านเปิดมากี่ปีแล้ววะจ๊ะ
ตั้งแต่40
ปี40ปีนี้ปี64
ค่ะ
40 50 60 20 กว่าปีนะคะ
ธรรมดา 3 พิเศษ
ค่ะ
โอ้โหเปิดมา20กว่าปีแล้วนะคะมีหลายสาขาเลยเพื่อนๆก็ตามกันไปนะคะขายทั้งตอนเช้าตอนเย็น
ค่ะกลางวันไม่ได้ขาย
กลางวันเหลือแค่กลางวันไม่ได้ขายนะคะ
จ้า
ไม่งั้นก็ครบทั้งวันแล้วไม่ได้นอนนะแม่
อืมไม่ได้นอนแหละทั้งทำทั้งขาย
ทั้งทำทั้งขายเลยนะคะเป็น
ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แม่กินอะไร เอาอะไรข้าวมันไก่เหรอ แม่หนูเอาข้าวมันไก่น่องค่ะบวกไก่ทอดพิเศษไปเลยค่ะ แล้วก็ น่องไก่บวกเครื่องในค่ะอีกหนึ่งจานพิเศษเหมือนกันค่ะ
จ้า
เอาตามคิวเลยนะคะแม่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอโต๊ะสักครู่นะพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะให้หนูค่อยนั่งค่ะ เดี๋ยวดูแม่ไปก่อนดูภาพกว้างนะคะ ก็คือมีคนตักน้ำซุปคนนึงตักข้าวคนนึงหั่นไก่คนนึงนะคะทำให้มีความรวดเร็วนะคะ แตงกวาคุณแม่ก็เตรียมไว้เป็นถุงๆเลยนะคะผักชีก็เตรียมไว้ให้เป็นถุงเลยนะคะ
จ้า กลางวันก็เตรียมมีพวกนี้แหละเนี่ย พวกผักน้ำจิ้มต้มไก่หุงข้าว
ค่ะ ค่ะ เตรียมตื่นตีอะไรเนี่ยแม่
เอ้ยคนต้มไก่ มาต้มไก่ไปขายอีกก็ตื่นตั้งแต่ตี
อ๋อ
3นั่น
โอ้โห
<laughs>
นี่ค่ะ
ธรรมดาพิเศษ
เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีงามมากๆเลยนะคะ
แต่ก็หุงข้าวตื่น6
ทีนี้
โมง
เพราะต้องถ่ายรูป
เช้าอ่ะ
ลูกค้ารอเต็มเลย
ต่อไปสั่งอะไรบ้าง
มันเป็นมุมหลังนะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ สูตรคุณแม่เองเลยนะจ๊ะ แม่กระดูกนี่มีคนรับไปปะคะ มีคนรับไปอ๋อ
ก็มี พิเศษไม่เอาอะไรเลยเอาไก่
โอ้โหน่ากินมากค่ะ
สี่พิเศษ อะไรต่อ
ได้ค่ะ
รวมหนึ่งแล้วก็ไก่ตับหนึ่งใช่ไหม
ไก่ทอดสองห่อ
มา
ใช่แล้ว เอาอะไรนะคะหนึ่งห่อ
นั่นน่ะ เอาอะไรคะ จ้า
ต่อใช่ไหมคะ
อืม
เรียกหาเอาคือ
โอ้ร้านแม่ไม่ทุบไก่ด้วยนะ ร้านอื่นมีตีตีไก่ร้านนี้ไม่ทุบไก่นะคะ
ค่อยไว้ถ้าไม่มีอ่ะ
โอ้โห
สูตรนี้ไม่ทุบ
อ๋อไม่ทุบไก่ด้วยนะคะนี่ ใส่ผักชีเป็นกำๆเลยอ่ะ
ทุบแล้วมันก็จะไม่อร่อยมันเละ
อ๋อทุบแล้วจะอ๋อใช่ใช่อ่ะ
ข้าวมันไก่สองห่อ
ค่ะ
อืมนี่ค่ะ
ใส่เครื่องในด้วยนะ
จ้า
พิเศษ
อืม
เอาต่อไป
โหนั่นพิเศษคือมองไม่เห็นข้าวเลยอ่ะ
ต้มทอดเครื่องใน เนี่ยไปกับสอง เนี่ย คนยืน
อันนี้
ทอดธรรมดา ของพี่สั่งอะไรบ้างนะคะ
ข้าวมันไก่สองห่อเอาเครื่องในด้วยพิเศษอ่ะ
ค่ะ เนี่ยไปกับข้าวเปล่าไม่เอาซุปไม่เอาจิ้ม ไก่ อะไรนะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ ไม่ได้ทำสัญลักษณ์ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ข้างยายนะถามเอาข้างหลัง
ไก่อะไรนะคะ
ข้าวมันไก่นี่แหละ
อันนั้นมีเครื่องใน
เครื่องในด้วย
อืม
ไก่ข้างใน
พิเศษ เออ หนังด้วยเนาะ หนังด้วย
เป็น ธรรมดา
อืม
หนังห่อหนึ่งค่ะข้าวมันไก่ คู่นะคะ
ไม่ผัก ไม่เอาน้ำซุปด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะคะรอโต๊ะแป๊บนึง
ครับผมได้จ้า
ใช่ค่ะ
สองห่อได้50เนี่ย
อืม
ยายเอาไก่ทอดใส่จานให้90ค่ะ
แม่เห็นข้าวเยอะอย่างนี้ใช้วันละกี่หม้อจ๊ะเนี่ย
ก็สองหม้อ
สองหม้อนะหม้อใหญ่เลย เบอร์
อีหม้อที่หมดไปแล้วหม้อเล็ก
หม้อเล็กนะคะ
หม้อ40เบอร์40
หม้อเบอร์40นี่เล็กแล้วเหรอแม่
จ้า
ยาค่ะ
<laughs> อันนี้เบอร์อะไร60ป่ะคะ
อันนี้45
45นะคะไม่ต่างกันเลยแม่
สองห่อ ข้างยายสองห่อใช่ไหม
ใช่
โก้เก็บจานให้หน่อย
อ่า ยัง ก็รอโต๊ะ แม็กถ้าได้โต๊ะแล้วไปจองโต๊ะก่อนเลยจ้า ไปดิไปจองโต๊ะไป เอาโต๊ะนั้นไป เออบอกเอาโต๊ะนั้น
เป็นไก่ ทอด ใช่ไหมคะ
ค่ะน่องเอ้ย เขาเรียกว่าไงไก่ต้มอ่ะเป็นน่องต้มบวกทอดอะค่ะเป็นน่อง
ต้ม ค่ะ ก็
แล้วก็น่องบวกตับพิเศษเหมือนกันค่ะ ตับหรือเครื่องในพูดผิดเครื่องในพิเศษ
ถ้าเป็นเครื่องในก็จะได้มีกลิ่นด้วย
ค่ะแม่เอานั่นเลย
แต่ถ้าเอาแบบว่าเอาตับก็จะได้ตับ
ค่ะแม่โหเยอะนะเนี่ย ไม่เห็นข้าวเลยอย่างนั้นกล่องละ50ใช่ไหมคะแม่โหเยอะมากทุกคนค่ะ
50 ค่ะ
ไม่จกตานะคะนี่คือของจริงค่ะ นี่
ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก
มาเลย
ก็ พอไหวครับ
ต้องไหวอยู่แล้วเนาะ เพลงสุดท้ายใช่ไหมล่ะทำให้มันเต็มที่ลูกวันนี้น่าดูครับ
ตักน้ำจิ้มน้ำซุปไปให้พี่เขาเลย
น่าชมด้วย
ขอบคุณครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่แชมป์3สมัยผู้สะสมเงินทุนจากโรแลนเนดูราอยู่
รวมหนึ่งแล้วก็ต้มพิเศษหนึ่ง
35,000 บาท ต้องมาทำหน้าที่รับงานหนักในวันนี้ไนซ์จากกาญจนบุรี
และก็มาถึงหน้าที่ของน้องไนซ์แชมป์3สมัย ผู้ครองเงินทุน
น้องรอแป๊บนึงนะ
35,000 บาท เด็กชายวัย 10 ปี
ขายไปแล้ว
ผู้ใฝ่เรียนรู้ เขามาเวทีนี้ด้วยความมุ่งมั่นคว้าเงินทุนซื้อหนังสือพงศาวดารเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ไทยให้ละเอียดยิ่งขึ้น
ใส่ขาว ใส่ขาว
และอีกหนึ่งเป้าหมายคือซื้อตุ๊กตาให้น้องสาว ไนซ์จะคว้าชัยได้เข้าไปคว้าทุนเพิ่มเพื่อสานฝันให้เป็นจริงได้
โอ้โห สุดยอดมากนะคะ
หนักไหมวันนี้
สุดยอด
หนักครับผมไนซ์โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นครูสอนดนตรีครับ
ไม่หนังกี่ห่อนะคะ
ครูสอนดนตรีเหรอครับทำไมถึงอยากเป็นครูสอนดนตรีครับ
ไม่เอาหนังห่อเดียว สองห่อเอาปกติ
เพราะว่าจะได้สอนคลุย ให้กับคนที่สนใจครับ
เนี่ย
อ๋อเหมือนที่เราสนใจแล้วก็มีครูมาสอนเราใช่ไหม
ว้าว
ครับ
วันนี้พร้อมทำหน้าที่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณใกล้2 ทุ่มนะคะก็เลยมืดนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะโมสั่งเป็นข้าวมันไก่ต้มบวกไก่ทอดค่ะอยู่ที่50 บาทนะคะมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นไก่ต้มนะคะนี่อยู่ทางนี้ มองไม่เห็นข้าวเลยนะคะแล้วไก่ทอดค่ะแล้วก็นี่ ความผักชีให้เยอะมากแล้วก็แตงกวานะคะ กินข้าวเปล่าๆเลย ข้าวถ้าอร่อยนะต้องมีรสชาติ อืม อืม ข้าวมีรสชาติค่ะมีความเค็มๆหอมๆนะกินข้าวเปล่ายังได้เลยค่ะแล้วก็มีความนุ่มนะคะแต่ว่าไม่เละคือมีความเป็นตัวแบบไม่เละอะค่ะอร่อยแบบนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดเป็นน้ำจิ้มไก่ต้มนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เป็นน้ำซุปของเขานะคะเมื่อสักครู่นี้แอบชิมไปหน่อยๆคือเขาใส่มะนาวดองหน่อยๆนะคะ อันนี้กินแบบไม่ใส่อะไรจิ้มๆเลยนะ กินกันค่ะ อืม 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 อืมอืม อืม กว้างหน่อย อืม เดี๋ยวบอก กินข้าวมันแล้วก็ไก่ทอดไปนะคะอร่อยมากค่ะไก่มีความกรอบนอกนุ่มในอะค่ะมีความกรอบตรงหนังนะคะแล้วก็ที่หนังมีรสชาตินะคะเด็กๆคงจะชอบกินน่าดูเลยค่ะแล้วก็พอโมลองชิมข้าวมันไก่นะคะกับไก่ต้มอะค่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปอร่อยมากๆเลยค่ะตัวไก่นุ่มนะคะไม่เละไม่แฉะ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเขาจะบอกว่าเด็ดมากเลยนะคะมีความหวานพอดีเปรี้ยวนิดนึงพอดีเลยนะคะแล้วก็มีความหอมเต้าเจี้ยวขึ้นมาเลยค่ะร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวกินกับผักไอ้นี่ด้วยเพราะว่า กินกับผักชีน่าจะอร่อยขึ้นนะคะ อืม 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 น้ำซุป น้ำซุปมีกลิ่นมะนาวดองค่ะแต่ว่าไม่เปรี้ยวนะ ไม่ขมด้วยอร่อย แค่ได้กลิ่นแบบพอตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผักชีเวลากินเข้ากันมากๆค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะร้านนี้ อืม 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 โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอตัวกินก่อนนะคะบ๊ายบาย